กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสืบศักดิ์จอมธรรม ตำแหน่งครู โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ขอนำเสนอเอกสารหลักฐาน ประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ด้านวิชาการ ดังต่อไปนี้ครับ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ ประสบการณ์การทำงานครูผู้สอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย หัวหน้างานคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอนโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้สตรีมสู่สมาร์ทฟาร์มโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ Project Manager โครงการไอเด็กเทพหนูน้อย วิศวกรรมอัจฉริยะสร้างได้ตั้งแต่เด็กสาขาเชียงใหม่ วิทยากรค่ายคัดเลือกผู้แทนเยาวชนพิการไทยเข้าร่วมการแข่งขันเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสากล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูพี่เลี้ยงนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยากรถ่ายทอดความรู้และฝึกอบรมโครงการถ่ายทอดความรู้ Fundamental Digital Cobot วิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการบูรณาการปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ for Education คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด ภาคเหนือ คณะทำงานวิจัยโครงการวิจัยพัฒนาหลักสูตรกลไกความร่วมมือพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนพิเศษ สู่การส่งเสริมองค์ความรู้และเทคโนโลยี STEAM Coding ภายใต้หลักสูตรฐานสมรรถนะเพื่อนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพ ผลงานดีเด่น ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัล The Best เหรียญทองประเภทบุคคล รายการ อี ทู Excel รางวัล Excellent เหรียญเงินประเภททีม eCreative ไอ โอ ที ในการแข่งขันความท้าทายทางเทคโนโลยีระดับสากล Global ไอ ที Challenge for Youth with Disability สองพันยี่สิบสอง วิทยากรและครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัล Excellent ประเภทการแข่งขัน eCreative Smart Car ในการแข่งขันความท้าทายทางเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสากล Global ไอ ที Challenge for Youth with Disability สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ครูที่ปรึกษารางวัลระดับเหรียญทอง โครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัวระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และสิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชน การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว Show and Share สองพั พันยี่สิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน Robot Arm ประเภททีม อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ในการแข่งขัน โครงการ Thailand Cobot and Coding Challenge สองพันยี่สิบสี่ การเรียนรู้ฐานสมรรถนะบนพื้นฐาน STEAM and Coding ไม่ใช่แค่การสร้างความรู้ แต่เป็นการพัฒนาเด็กสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ สามารถดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนในอาชีพที่ตนเองเลือก ข้าพเจ้าขอนำเสนอเรื่องราวของการพัฒนาผู้เรียนที่น่าภาคภูมิใจผ่าน หก องค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ในด้านคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้ามุ่งเน้นการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเฉพาะเด็กพิการที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทำให้เด็กๆ สามารถก้าวข้ามอุปสรรค ประสบความสำเร็จในระดับภาค ระดับจังหวัด และระดับนานาชาติ การเรียนรู้ของผู้เรียนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ในขณะเดียวกัน ข้าพเจ้ายังปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ความมีวินัย และการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง องค์ประกอบที่ สอง ด้านกระบวนการพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาผู้เรียนไม่ใช่แค่เรื่องในห้องเรียนเท่านั้น แต่เป็นการดูแลในทุกมิติ ข้าพเจ้ามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่ครบวงจร ตั้งแต่การประเมินผล การปรับแผน การจัดทำแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ไอ อี พี ไอ ไอ พี ไอ เอฟ เอส พี เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กๆทุกคนได้รับการสนับสนุนที่ดีที่สุด องค์ประกอบที่ สาม ด้านการวิจัย งานวิจัยเป็นหัวใจของการพัฒนาการเรียนการสอน ด้วยการทำวิจัย ข้าพเจ้าสามารถสร้างสรรค์กระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่ได้รับการยอมรับ และสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาเด็กๆได้จริง ข้าพเจ้ามีผลงานวิจัยที่ได้รับการเผยแพร่และยอมรับในวงกว้าง องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองของครูเป็นเรื่องสำคัญ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้า อบรม และพัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถนำความรู้นั้นไปใช้ในการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการเผยแพร่ผลงาน การเผยแพร่ผลงานไม่ใช่เพียงการนำเสนอในรูปแบบของเอกสาร แต่เป็นการนำความรู้และทักษะไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง ข้าพเจ้ามีบทบาทสำคัญในฐานะวิทยากร และมีผลงานที่ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในสื่อระดับประเทศ องค์ประกอบที่ หก ด้านการมีส่วนร่วม การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ข้าพเจ้าไม่เพียงแค่เป็นคณะกรรมการและคณะทำงานของหน่วยงานต่างๆ แต่ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับองค์กรและชุมชน เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่น ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าการเรียนรู้ฐานสมรรถนะบนพื้นฐาน STEAM and Coding จะเป็นเส้นทางที่นำพาเด็กๆสู่การสร้างอนาคตที่ยั่งยืนทั้งในด้านการศึกษาและอาชีพ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ